Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูเต้าหู้ผัดใบเหลียงมาฝากค่ะ ใบเหลียงที่ใช้วันนี้นะคะ ซื้อมาหนึ่งกรัมสิบห้าบาทนะคะ เราก็จะนำมาเด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใบไหนที่มันแก่ก็ทิ้งได้เลยนะคะ มันจะเคี้ยวยากเนาะ จากนั้นเราจะนำมาฉีกให้มันสั้นลงนะคะ เวลาผัดก็จะผัดง่ายแล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะ ถ้ายิ่งใบยาวมากๆแนะนำว่าให้ฉีกนะคะ หรือใครจะสะดวก ใช้มีดหั่นก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมผสมเครื่องปรุงไว้รอเลยนะคะ เวลาผัดมันก็จะสะดวกค่ะ ก็จะมีซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ใช้แปรงทาทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำเต้าหู้อ่อนนะคะ ลงไปแล้วก็จะโรยด้วยผงขมิ้นนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีสีออกเหลืองๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใครจะไม่ใส่ผงขมิ้นก็ข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ไปผัดทุกอย่างทีเดียวพร้อมกันได้เลยค่ะ ก็เหลืองประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนนะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมได้เลย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป หรือว่าใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปก็ได้ค่ะ ให้เรานำกระเทียมสับนะคะ ลงไปผัดให้หอม สูตรนี้จะไม่ได้ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเผื่อให้เด็กทานด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดๆก็โขลกพริกกระเทียมรวมกันได้เลยนะคะ ใส่ลงไปหรือว่าใครจะซอยก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เห็ดชิเมจิดำลงไป พอเห็ดเริ่มสุกก็นำใบเหลียงใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เราผัดใบเหลียงพอแบบสลดก็พอนะคะเพื่อน จากนั้นก็สามารถที่จะใส่เต้าหู้แล้วก็ปรุงรสชาติตามค่ะ นี่เลยนะคะ เครื่องปรุงที่ผสมไว้ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราว่าทำเมื่อไหร่ก็อร่อยนะคะ โดยธรรมชาติของใบเหลียงเราว่ามันมีความอร่อยอยู่ในตัวนะ มันจะมีความมันๆนะคะ คือเคี้ยวแล้วมันจะรู้สึกมันๆเนาะ เอาไปผัดใส่กับอะไรก็อร่อยนะคะ เพื่อน ใครที่ชอบทานใบเหลียงนะคะ เมนูนี้เราว่าน่าจะชอบกันอยู่แล้วเนาะ ลองไปทำกันดูค่ะ